สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอาแล้ว ใบตองแห้ง ฟันธง พรรคร่วมไม่กล้าถอนตัว เพราะประยุทธ์มีอำนาจที่ไม่สามารถปฏิเสธได้หนุนหลัง นายอธึกกิต แสวงสุข หรือใบตองแห้ง พิธีกรข่าวช่อง voicetv เขียนบทความเรื่อง เป้าหมายไม่แค่ตู่ มีเนื้อหาดังนี้สนธิญาสวัสดีไปร้องตำรวจให้ดำเนินคดีดาราคนดัง Call Out ด่ารัฐบาล พรรคพลังประชารัฐรีบปฏิเสธไม่ใช่คนของพรรค เสกสกลไม่รับเป็นลูกน้อง แต่ที่ไปร้องเอาผิดมิลลิ คืออภิวัฒน์ขันทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรี ประธานคตส.ที่ประยุทธ์ตั้งให้กินเงินเดือนหลวงเพื่อทำหน้าที่ไล่ฟ้องคนวิจารณ์ประยุทธ์รัฐมนตรี DES ก็ปากเก่ง ขู่ดาราคนดังจะมีความผิดฐานเผยแพร่เฟคนิวส์ แต่พอกระแสแรงก็ถอย อ้างว่าไม่ได้ขู่ แค่เตือน กระแสแรงขนาดไหน หนุ่มกรรชัยกลายเป็นขวัญใจแถวหน้า พี่ก็อย่าแถมาก ถึงขนาดเอามาทำเพลง ผู้มีอำนาจคิดผิด คิดว่าดารานักร้องขู่ง่าย ไม่รู้ว่าคนรุ่นใหม่ก็มีความคิดของตัวเอง มีความกล้า รักอิสระ ไม่เหมือนคนดารารุ่นเก่า ที่ต้องสวามิภักดิ์ผู้หลักผู้ใหญ่ บางคนอาจโดนบีบออกจากช่อง เช่น หมิวสิรินพัฒน์แต่หลายคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ออนไลน์ ไม่ต้องแยแสสนใจสังกัดมากก็ได้ เช่น โฟกัส จิรกุล ปุ้มปุ้ย พันธิพา หรือบรรดาแรปเปอร์ทั้งหลาย แน่ละ ดาราส่วนหนึ่งก็โดนกระแสบีบให้ call out ออกมากลางๆกลวงๆ แต่นั่นก็สะท้อนความไม่พอใจของสังคม คนตายคาบ้าน ตายข้างถนน เผาศพจนเตาระเบิด ดาราคนไหนยังเฉย ใส่บิกินี่โชว์โลกสวย feel good ให้กำลังใจรัฐบาลนะคะ ชาวบ้านด่าเปิง call out ของดาราจึงสะท้อนปฏิกิริยาสังคมที่อาจทรงพลังยิ่งกว่าสะท้อนผ่านนักการเมืองฝ่ายค้าน ภายใต้ระบบรัฐสภาพิกลพิการ รัฐบาลมาจาก 250 สว และเครือข่ายอำนาจหนุนหลัง พรรคร่วมไม่กล้าถอนตัว ฝ่ายค้านถูกทำลาย พลังต่อต้านจึงระเบิดออกมานอกสภา เป็นม็อบ เป็นกระแสออนไลน์ที่ไปกดดันผ่านดารา รัฐบาลล้มเหลวอย่างดันทุรัง คิดว่าจะใช้ปืนใช้กฎหมายกดได้ ทั้งที่ปืนกฎหมายไร้ประสิทธิภาพ สิ้นเชิงเมื่อเจอโควิด กลายเป็นปรสิตของสังคม เช่นงบกองทัพ กระแสสังคมจึงถล่มทลายให้ตัดงบเรือดำน้ำ ยังดีธรรมนัสฉลาด ตัดไฟแต่ต้นลม ประกาศพลังประชารัฐก็ค้าน ทหารเรือแพ้แป้งถอยกรูด ทิมพิธา หัวหน้าพรรคก้าวไกลกระหน่ำซ้ำ รู้ไหมกองทัพบกมีกำลังพล 260,000 คน แต่ใช้ปกป้องชายแดน ใช้ภารกิจความมั่นคง แค่ 53,000 คน รู้ไหมสำนักปลัดกลาโหมกับกองบัญชาการกองทัพไทยเป็นหน่วยงานซ้ำซ้อนถ้ายุบควบรวมกันประหยัดเงินภาษีได้ปีละ 15,000 ล้านบาทพูดไม่ทันขาดคำกรมสารบรรณทหารก็ทำหนังสือขอวัคซีนโมเดอร์นาจากสภากาชาดไทยมาฉีดให้กำลังพลและครอบครัวกองทัพชี้แจงว่าไม่ใช่เอกสารปลอมแต่ไม่ใช่หนังสือราชการนี่ไงอภิสิทธิ์ชนที่สังคมไม่ไว้วางใจ หมอไม่ทนชวนจับตาใครจะได้ไฟเซอร์ 1,500,000 โดสจากที่บอกว่าจะฉีดให้บุคลากรการแพทย์ 700,000 โดสแต่ตอนนี้ไล่ฉีดแอสตราไปแล้วโควิดไทยกำลังเข้าสู่สถานการณ์เลวร้ายไม่แพ้อิตาลีอังกฤษอเมริกาเมื่อปีที่แล้วหรืออินเดียก่อนหน้านี้โดยยังไม่ถึงจุดพีคด้วยซ้ำบางคนคาดว่าจะพีคสุดกลางสิงหาบางคนคาดว่าปลายสิงหาหลังจากนั้นจะตามมาด้วยวิบัติเศรษฐกิจที่อยู่ในสภาพโลกทิ้งไทยในขณะที่ประชาชนเดือดร้อนแสนสาหัสหมอพยาบาลด่านหน้าทำงานหนักเสี่ยงภัยไม่ได้พักแพทย์บุษราคำได้ค่าเดินทาง8 บาทโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์โพสต์เล่าภาพสะเทือนใจจดหมายถึงแม่องคาพยพของรัฐที่ใหญ่โตที่สร้างขึ้นเพื่อค้ำอำนาจเพื่อควบคุมประชาชนไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยนอกจากประกาศสงครามกับผักตบชวากำจัดไป4 ล้านกว่าต้นซ้ำยังเป็นปรสิตดึงงบประมาณดึงอุปกรณ์การแพทย์กู้ภัยไว้กับตัวเองหมวกป้องกันสารพิษมีไว้ให้คอฟอแต่เพลิงไหม้สารเคมีใช้อาสาไปตายแค่ให้อนุทินแปลงร่างเป็นกู้ภัยจึงไม่ช่วยอะไรทัวร์ลงอุตลุดทำไมไม่ไปทำหน้าที่จัดหาวัคซีนกระแสความไม่พอใจวันนี้ไม่ใช่พุ่งชนแค่ประยุทธ์แต่รวมถึงเครือข่ายอำนาจหนุนหลังรัฐราชการทหารตำรวจเช่นม็อบ 18 กรกฎาคมก็ไม่ได้ไล่แค่ประยุทธ์หากกระทุ้งเพดานซ้ำประชาชนไม่ใช่เด็กอมมือใครก็รู้ว่าที่พรรคร่วมรัฐบาลไม่กล้าถอนตัวจำใจตายในเรือล่มก็เพราะประยุทธ์มีอำนาจมหึมาหนุนหลังอำนาจที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เครือข่ายอำนาจไม่แยแสประชาชนจะตายอีกเท่าไหร่จะวิบัติแค่ไหนก็เข็นประยุทธ์ต่อไปกองเชียร์ก็ฮึดค้ำประยุทธ์เช่นสุเทพ เทือกสุบรรณยกคำพูดอธิการบดีศิลปากรที่เคยเป่านกหวีดเกิดเป็นคนไทยโชคดีที่สุดขอให้รักกันระบอบการปกครองจะเป็นแบบไหนก็ได้ขอให้มีชาติศาสตร์กษัตริย์และไล่คนชังชาติออกนอกประเทศตามเคยหมอคนหนึ่งออกมาฟาดสรยุทธ์ผิดๆตำหนิดาราคอเอาเพจสลิ่มสื่อสลิ่มก็เอาไปแห่แหนปลาบปลื้มทั้งที่แพทย์พยาบาลด่านหน้าตำหนิรัฐบาลล้นหลามไม่สนใจ นี่คือแรงฮึดปกป้องประยุทธ์ราวกับปราการด่านสุดท้ายของอำนาจอนุรักษ์นิยม ยอมให้ประยุทธ์ล้มไม่ได้ ไม่ว่าประชาชนโกรธแค้น ไม่พอใจสักแค่ไหน ย้ำว่านี่ยังไม่ถึงจุดเลวร้ายที่สุดด้วยซ้ำ ยังประเมินไม่ได้ว่าถึงจุดนั้น ความโกรธจะรุนแรงเพียงไร สถานการณ์จะยิ่งขยาย ไม่ใช่เป้าหมายแค่ไล่ประยุทธ์ เครือข่ายอำนาจที่ค้ำประยุทธ์จะถูกกระแทกอย่างหนักด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ